ใครตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องการเงินให้ไปจัดการจุดเหล่านี้ออก แล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นนะ จุดแรกนะ คือตำแหน่งนี้ ใครมีไฝขี้แมลงวันใต้ตาตรงเนี้ย ให้ไปจัดการออก สอง จุดนี้ สาม ก็คือดั้งจมูก ถ้าคุณมีไฝฝ้ากระขี้แมลงวันรอยแผลเป็นตรงบริเวณ สามสี่ จุดที่อาจารย์วงไว้เนี่ย อาจารย์บอกเลยนะว่า คือหามาได้เท่าไหร่ ออกหมด ออกทุกบาท ออกทุกสตางค์ คือแบบมันช็อปไม่หยุดอ่ะ มันช็อปไม่หยุดอ่ะ โดยเฉพาะคน โอ้โห วันอาทิตย์อย่างเงี้ย วันอังคารอย่างเงี้ย วันศุกร์อย่างเงี้ย อืม วันอาทิตย์เนี่ยนะ หมดกับการเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงอะไรนี่คือแบบ โอ้โห ใจใหญ่ใจโตอาทิตย์อังคารเนี่ยนะ หมดกับหมดกับแบบความเป็นเพื่อน